ปกติเนี่ยมือถือที่ราคาต่ำกว่าหมื่นเนี่ยมักจะชูจุดเด่นด้านสเปคใช่ไหมครับว่าสเปคสูงหรือว่าเป็นมือถือสายเกมใช่ไหมแต่รุ่นนี้มาแปลกครับ Galaxy A17 5G รุ่นนี้บอกว่าโหลดไวไลฟ์ลื่นนะครับในราคา 7,499 บาท สิ่งที่เราได้นะครับคือหน้าจอขนาด 6.7 นิ้ว Super AMOLED ความละเอียด Full HD Refresh Rate 90 นะครับแล้วก็ตัว bezel จะเห็นว่ามันก็จะมีความหนานิดนึงตามราคานะครับตัว chin ก็จะค่อนข้างหนานะครับด้านบนจะบางมาหน่อยแล้วก็เป็นกล้องแบบหยดน้ำลงมานะครับ ด้านข้างเป็นตัวสแกนนิ้วมือการออกแบบด้านข้างผมอยากให้ดูเครื่องจริงคือมันมีการตัดขอบตัดมุมปรับองศาอะไรต่างๆที่ทำให้เครื่องมาดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับสเปคภายในเป็น Exynos 1330 และ8 GB พื้นที่ 256 GB นะครับกันน้ำกันฝุ่นที่ระดับ IP54 น้ำหนัก 192 กรัม ซึ่งผมรู้สึกว่าด้วยน้ำหนักขนาดนี้กับการถือจริงจะรู้สึกเลยว่ามันเป็นมือถือที่ balance และน้ำหนักดีมากนะครับและตัวหน้าจอถ้ามาดูของจริงครับจะเห็นเลยว่ามีเฉดสีหรือว่าการสะท้อนที่มันดูค่อนข้างดีเลยนะครับขณะผมเปิดไฟสตูดิโอไว้เนี่ย มันยังแทบจะไม่สะท้อนเลยเนี่ย พยายามหมุนหามุมมันจะมีสะท้อนบ้างแต่โดยรวมมันก็จะ ไม่สะท้อนนะครับคือถ้ามองด้วยตาคือมองสบายเลยนะครับดูดีมากนะ แล้วก็ตัวเรื่องของความเร็วเนี่ยด้วยความที่มันเป็นชิป Exynos และโค้ดเนี่ยหลายคนอาจจะไม่คุ้นนะครับซึ่งผมเองก็ไม่คุ้นผมเลยลองไป benchmark ด้วยตัว AnTuTu ดูนะครับคะแนนออกมาที่ประมาณ 410,000 คะแนนนะครับซึ่งคะแนนประมาณนี้มันอาจจะไม่ได้สูงมากแต่ด้วยความที่ Samsung เขา Optimize มาดีกับตัว One UI มันทำให้การใช้งานประจำวันเนี่ยไม่มีปัญหาเลยลื่นไหลใช้งานได้สบายนะครับกับการใช้แอปทั่วๆไปนะครับเช่นเช็คเมลโซเชียลแชท ไลฟ์นะครับซึ่งอันเนี้ยคือการทำงานของคนส่วนใหญ่ที่ใช้มือถือทำเครื่องเดียวจบนะครับซึ่งเครื่องนี้ ข้อดีของมันเลยนะฮะจากที่ผมลองใช้มาเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นมือถือที่จัดการความร้อนได้ค่อนข้างดีร้อนยากนะครับก็คือ ถ่ายรูปทำนู่นทำนี่ไปอะไรเนี่ย มันแทบจะไม่ร้อนเลยนะครับฉะนั้นผมเลยคิดว่าถ้าเอาไปไลฟ์ขายของนานๆอ่ะก็น่าจะเหมาะนะซึ่งส่วนตัวผมยังไม่ได้ลองนะแต่ผมคิดว่าด้วยการที่ test มาผมคิดว่ามันจัดการได้ดีแล้วก็น่าจะเหมาะนะครับส่วนเรื่องการใช้งานทั่วๆไปนะครับการแชทการดูหนังฟังเพลงเนี่ยเท่าที่ผมลองใช้มามันก็ลื่นในระดับที่ ใช้งานได้ไม่ได้มีปัญหาไม่หงุดหงิดนะครับแต่แน่นอนแหละว่าด้วยสเปคขนาดนี้มันไม่ลื่นเท่า flagship อยู่ละแต่ในราคาที่มันประมาณ 8,000 เนี่ย แล้วก็ได้ซอฟต์แวร์ดีๆของ Samsung เนี่ยผมว่ามันโอเคเลยนะครับถัดมาคือเรื่องกล้องมันทำได้เซอร์ไพรส์ผมอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าด้วยสเปคอะไรต่างๆผมไม่ได้คาดหวังว่ากล้องมันจะดีมากนะครับแต่ว่าเอาเข้าจริงอ่ะมัน เกินกว่าที่ผมคาดไว้นะครับอย่างแรกเลยคือสเปคกล้องเนี่ยเอาเร็วๆเลยคือเขาให้กล้องหลัง3ตัวแต่จะเป็นกล้องระยะกล้องหลักกล้องมุมกว้างแล้วก็กล้อง macro นะครับซึ่งกล้องหลักอ่ะเป็น50ล้านพิกเซลมี OIS ด้วยฉะนั้นคุณภาพค่อนข้างไว้ใจได้เลยนะ ทีนี้ผมลองเอาไปถ่ายหลายสถานการณ์ เช่น ถ้าถ่ายอาหารเนี่ยผมรู้สึกว่ารายละเอียดดีเลย อันนี้ผมไม่ได้เปิดไฟเสริมไฟช่วยอะไรนะ เก็บ detail มาได้ค่อนข้างดี ตรงที่มันเป็นสีขาวก็ไม่ได้ขาวโพลน ถือว่าจัดการพวก Dynamic Range อะไรต่างๆได้ดีเลย แต่จะเห็นว่าสีมันค่อนข้างจะมืดนิดนึง แล้วก็สีสันไม่ค่อยฉูดฉาดเหมือน Samsung รุ่นอื่นๆนะครับ ฉะนั้นผมคิดว่าถ้าจะถ่ายอาหารให้สวยอ่ะ อาจจะต้องเอาไปดึงแสงขึ้นนิดนึง แล้วก็ดึงสีเพิ่มขึ้นหน่อยนะครับ ก็จะได้สีสันอาหารที่น่ากินขึ้น ส่วนการถ่ายที่แสงน้อยอ่ะผมถือว่าทำได้ดีเลย process ดีเลยนะครับ คือเขาใช้เทคนิค Night Mode มาช่วย ก็คือมีการนับถอยหลัง มันก็เลยทำให้เก็บภาพได้ชัดนะครับ แต่ถ้าไปเจอของที่มันเคลื่อนไหวและแสงไม่ได้เยอะมาก อย่างเช่นที่ถ่ายปลาเนี่ย ช็อตที่ผมถ่ายอ่ะ ปลาไม่ได้เคลื่อนไหวเร็วนะครับ เคลื่อนไหวน้อยมาก แต่ว่ามันอยู่ในที่ indoor ก็จะเห็นว่าภาพปลาเนี่ย มันเบลอ มันไม่คมชัดนะครับ แต่ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งคือกล้องมุมกว้าง แล้วก็กล้องหลักเนี่ย ถ้าเราถ่าย test เทียบกันเนี่ย จะเห็นเลยว่าสีสันที่เขาจูนมา มันใกล้เคียงกันมาก ฉะนั้นถ้าเราทำงานด้วยการถ่ายกล้องหลักและกล้องมุมกว้างสลับกันเนี่ย สีมันจะไม่โดดนะครับ มันจะดูกลมกลืนกันดีมากๆเลยนะ ทีนี้ถ้าเกิดเทียบสเปคในราคามา 8,000 น่ะ ผมคิดว่ารุ่นนี้อาจจะสู้บางรุ่นไม่ได้ แต่สิ่งที่รุ่นนี้ทำได้ดีกว่าแน่นอนเลยคือเรื่องของซอฟต์แวร์ ผมคิดว่ามันเป็นซอฟต์แวร์ที่ จูนมาเสถียร เรียกว่าที่สุดของ Android แล้วก็ว่าได้นะครับ คือ มันใช้งานง่าย มันเสถียร ปัญหาไม่ค่อยเยอะ ไม่ค่อยมีอะไรที่มันเออๆแปลกๆนะครับ ทีนี้ ถ้าหยิบตัวไฮไลท์ฟีเจอร์สำหรับคนทำงานมาเนี่ย ผมคิดว่ารุ่นนี้ มีอยู่ 2-3 อย่าง อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือเรื่องของการแชร์ไฟล์ ซึ่งตัวการแชร์ของ Samsung เนี่ย มันมีข้อดีคือ เราสามารถแชร์ Android ด้วยกันได้อยู่ละ ข้ามค่ายได้นะครับ มันเป็นฟีเจอร์ของ Android อยู่ละ แต่ Samsung เอามาทำให้มันง่ายขึ้นนะครับ และถ้าไม่ใช่ Android ด้วยกัน เป็นค่ายอื่น เช่น ถ้าคุณต้องการแชร์ให้ iPhone เราก็สามารถส่งด้วยลิงก์หรือว่าสแกน QR เอาก็ได้นะ ซึ่งอันนี้แหละผมคิดว่ามันเป็นการส่งไฟล์ที่สะดวกมาก โดยที่ว่าเราไม่จำเป็นต้องไปติดตั้งอะไรเพิ่มนะครับ เหมาะมากกับคนที่มีมือถือหลายเครื่อง หรือว่าจะส่งให้เพื่อนที่เราอาจใช้ Samsung เพื่อนอาจใช้ยี่ห้ออื่น เพื่อนอาจใช้ iPhone อะไรอย่างเงี้ย ส่งข้ามได้หมดเลย มีปัญหานะครับ ถัดมาเลยคือเรื่องของ Auto Blocker หรือว่าการบล็อกป้องกันสิ่งแปลกปลอม Samsung เขาใช้คำว่าป้องกันมิจฉาชีพนะ ถ้าดูที่หน้ากล่องเลยเนี่ย มือถือ Samsung เนี่ยมีโหมดป้องกันมิจฉาชีพด้วยนะครับ หลักการก็คือถ้าจะติดตั้ง APK อะไรต่างๆ ที่มันไม่ได้อยู่ใน store ของ Samsung แล้วก็ของ Google เนี่ย เขาจะบล็อกไว้ครับ ไม่ให้ติดตั้ง หรือถ้ามีการเอาอุปกรณ์มาเสียบเข้ากับตัว USB-C เพื่อทำการก๊อปไฟล์หรือว่าแฮ็กอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะทำไม่ได้จะปิดไว้หมดนะครับคือเอาง่ายๆว่าถ้าจะแฮ็กด้วยวิธี basic พื้นฐานน่ะทำไม่ได้สุดท้ายที่ผมคิดว่าเหมาะคนทำงานมากก็คือการบันทึกเสียงการโทรครับคือเวลาที่เราทำงานเนี่ยแล้วกำลังยุ่งๆติดพันหลายออเดอร์อย่างเงี้ย บางทีเราจำไม่ได้ว่าใครสั่งอะไรไว้นะครับซึ่งพอมีบันทึกเสียงการโทรเนี่ยเราจำได้ไงเราเปิดทวนได้ว่าเบอร์นี้โทรมาเรื่องนี้สั่งแบบนี้นะครับหรือแม้กระทั่งว่าการคุยกันในทีมนะครับเราก็จะรู้ว่าทีมเราโทรมาคุยเรื่องอะไรหัวหน้าบอกอะไรหรืออย่างผมเองอะบ่อยเลย บางทีผมนอนไม่เป็นเวลาผมตื่นเที่ยงๆอะไรอย่างเงี้ยบางวันนะลูกค้าโทรมาตอนเช้า ผมงัวเงียมารับสายคุยไปแล้วตกลงไปแล้วแต่จำไม่ได้ว่าคุยอะไรนะครับเราก็สามารถเปิดดูได้ว่าเราคุยอะไรไประหว่างรุ่นเนี้ยกับรุ่นแพงของ Samsung มีอะไรต่างกันนะครับที่ผมเจอเลยคือจุดที่สำคัญอย่างหนึ่งคือ AI ครับรุ่นเนี้ยมี Gemini ครับก็คือเป็น AI ของ Google เราสามารถกดปุ่มด้านข้างเนี้ยกดค้างไว้เพื่อเรียก Gemini ขึ้นมาอย่างเงี้ยได้นะครับหรือว่าจะเรียกด้วยวิธีอื่นก็ได้ใช้ถามใช้สรุปพวก YouTube ใช้อะไรต่างๆได้ดีมากนะครับแต่เขาไม่มี AI ของ Samsung เองนะครับซึ่ง การหายไปของ AI Samsung เนี่ยหมายความว่าเวลา edit ภาพแก้ไขภาพเนี่ยมันจะไม่มีฟีเจอร์ฉลาดเช่นลบ Object ที่ไม่ต้องการลบบุคคลนะครับหรือว่าลบแสงสะท้อนจากพวกกระจกตู้ปลาอะไรต่างๆหรือการ generate ภาพขึ้นมาอะไรพวกเนี้ยในรุ่นนี้จะไม่มีนะครับอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับว่าถ้าในงบ 8,000 บาทเนี่ยจะหามือถือแรงๆเดี๋ยวนี้หาไม่ยากแต่จะหามือถือที่มันเสถียรและเราไว้ใจได้ในการทำงานเนี่ย รุ่นเนี้ยผมคิดว่าไว้ใจได้นะครับและอีกอย่างหนึ่งคือศูนย์บริการ Samsung ผมคิดว่า เป็นศูนย์ที่ครอบคลุมทั่วประเทศและไว้ใจได้มากๆนะครับฉะนั้นถ้าหามือถือที่เน้นการทำงานไว้ใจได้ราคา 8,000 เนี่ยผมว่ารุ่นนี้เหมาะถ้าสนใจนะอย่าลืมกดสั่งซื้อได้ใต้คลิปนะผมแปะในตะกร้าไว้ให้แล้วนะครับก็ การสั่งซื้อของคุณเนี่ยก็จะเป็นการสนับสนุนผมนะจะได้ทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับก็ขอบคุณที่ฟังกันจบคลิปนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ